หวัดดีจ้าเพื่อนๆจ้า ยายน้อยพาเข้าป่าหาหน่อไม้แต่เช้าเด้อมื้อนี้ มาพอแล้วค่ะพอหน่อไม้หน่อใหญ่ใหญ่
เสียงผู้ใด มีบ่ฮะ
จ้า
มีบ่
มีอยู่หน่อหนึ่ง
อ่า มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
ห่วยบ่ย้านบ่
ยานยานพี่สั่ง พ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงควายตัว
โอ้เด็กเพิ่นมาเลี้ยงกี่
เออ ซื้อควายมาให้เพิ่นเลี้ยงสองโคม
สี่ตัว
สี่โตแม่ลูก
โอ้ เท่าไหร่ฮะ
อัน สิบเก้าลุง
แสนเก้า
เออโมเมนแสนเก้าแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ๋อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
เออ
คือ ลูกมันใหญ่แล้วบ่
ลูกมันหันกะตัวหนึ่งหันบ่ค่อยใหญ่ปานไหนตัวหนึ่งหันใหญ่เติบแล้วก็อยู่ในท้องอีกตัวหนึ่ง
เออ ทองทับมาตัวนึงละ
เออตัวหนึ่งหันอยู่ในท้องก็มี
อ่า โอ้
บัดนี้ก็เลยได้ไปผู้เดียวบาดนี้
อ่า
<laughs> เลยได้เข้าป่าผู้เดียว
อืม โอ้ ตัดทาง เลยก่อน
เอายากแท้
มาทุกมื้อสิ
บ่บ่ได้มาทุกมือดอกเลี้ยงหลาน
ฮะ
เลี้ยงหลานช่วงนี้ค่ะ
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานให้เขาเด็กน้อยเขาขายไก่
ไปแล้วบ่
ฮะ
เขาไปงานแล้วบ่
บ่ขายไก่ทอด
ว่า ขายไก่ทอด
มาแต่เช้าอย่างซี่แหละแล้วก็เฝ้าเมือ
อืม
มาแล้วก็ประมาณสิบโมงเขาก็ไปแล้ว
อ๋อ
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยหน่องามหน่อใหญ่ค่ะ มาจ้าเพื่อนๆจะเจออีกหน่อหนึ่งแล้วค่ะ หน่ออ่อนๆงามๆค่ะ มาจ้าเพื่อนๆจะเจออีกหน่อหนึ่งแล้วค่ะงามๆ <laughs> อีหยังเจาะ เมื่อกี้นี่ลุงอันลุงเพิ่นมาคุยนำ <laughs> ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อ เพิ่นมาคุยนำเพิ่นมาถามเนาะ จังว่าถ่ายคลิปอยู่พอดีก็เลยบ่ตอบก็จักสิแนวใด <laughs> ก็เลยต้องได้ตอบเพิ่นเพราะว่าอันเพิ่นบ่ฮู้ว่าเราถ่ายคลิปอยู่น่ะจ้ะเพิ่นก็เลยมาถาม เพิ่นก็เลยมาถามค่ะ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ มาจ้าเพื่อนๆค่ะ พ้อหน่อไม้แล้วค่ะสามหน่องามงามหน่อใหญ่ๆเลยค่ะ สามหน่อใหญ่ๆเลยเพื่อนๆเลย งามขนาดเลยค่ะ นี่จ้าสวยๆเลยค่ะ ทางเขามาหาหน่อไม้มันเป็นทุ่งนาเด้อเพื่อนๆเลย เป็นทุ่งนาตอนนี้เพิ่นหว่านข้าวแล้วจ้ะ เพิ่นหว่านข้าวแล้วเฮ็ดนาแล้ว ข้าวกำลังขึ้นกำลังเขียวเลย ยายน้อยก็ออกบ้านมาแต่เช้า ประมาณเก้าโมงประมาณสิบโมงยายน้อยก็กลับบ้าน เพราะว่าตอนนี้หันลูกเขาให้เลี้ยงหลานให้ บรรยากาศดีบ่ค่ะ มื้อนี้ฟ้าค่อนข้างครึ้มเด้อบ่มีแดดเลย ครึ้มอยู่ซี่ทุกมื้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะแต่ว่าฝนก็บ่ตกดอก เจอหน่อข่างามๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอาหน่อข่าก่อนค่ะ นี่ค่ะ มาจ้ะเพื่อนๆจ้ะเจอหน่อไม้แล้วค่ะ เจอหน่อไม้ใหญ่อวบๆแล้ว หน่อไม้ก่อนี่เราเคยมาเอาเราเคยมาเอาก่อนหน้านี้เด้อเพื่อนๆเด้อ หน่อมันสิใหญ่ใหญ่หน่อไม้ก่อนี่ค่ะ ลำมันใหญ่ค่ะหน่อมันก็เลยใหญ่ อืม <laughs> ปันสูงขึ้นสูงขึ้น งามขนาดเลยจ้ะ สองหน่อซ้อนกันดิเพื่อนๆเด้อ โอ้ย อืมงามขนาดเลย งามขนาดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หน่อนี่บ่ค่อยใหญ่ปานใดหน่อนี่เอาอยู่บ่ บ่ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะถมบ่ งามขนาดเลยโอ้ย สุดยอดเลย นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะหน่อไม้ที่เราหาได้มื้อนี้ แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะยายน้อยจะกลับบ้านละ นี่ค่ะสวยๆงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะให้เพื่อนๆเบิ่ง หน่อใหญ่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ หน่อใหญ่งามขนาดเลย แค่นี้ละจ้ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวกลับบ้านกันเนาะได้หน่อข่าน้อยหนึ่ง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายน้อยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ